One Day with แชมป์ 300 ครับ วันนี้ก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับติดตามแหละทำงาน หนึ่ง วัน วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เป็นพิเศษสำหรับผมนะครับ วันนี้เราจะมีงานออกบูธด้วยกัน ห้า สถานที่ครับ ก็ตื่นเช้ามาปุ๊บ ก็รีบมาไลฟ์สดก่อนเลย ไลฟ์ Facebook ที่โชว์รูมสาขาแรกครับ ก็คือสาขาสำนักงานใหญ่แล้วกันที่ 300 การาจครับ แล้วก็กำลังจะไปอีกสาขาที่ สอง ครับ สาขาที่ สองเนี่ยเป็นงานออกบูธครับ แต่อันเนี้ยจะพิเศษหน่อย เราจะมีรถพรีเมียมอีกลายหนึ่งที่เรากำลังจะแตกออกมาเป็น specialist ครับ เราจะเป็น specialist เกี่ยวกับ Suzuki Jimny นะฮะ เรามีรถ complete car น่าจะเป็นคันแรกของประเทศเลยนะ ที่เป็น Jimny G เหมือน G Little G อ่ะสีส้มนะครับ แล้วเราทำเป็น complete car จากญี่ปุ่นมาเลย เป็นเจ้าหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจแล้วกันที่ได้ทำรถจิมมี่ด้วย ถึงแม้มันจะรถขับแบบไม่ค่อยดีอ่ะ แต่ก็ถ้าเอาความคุ้มค่าก็โอเคครับ แล้วก็ทำราคา one price policy หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทสำหรับตัวเริ่มต้นของ Suzuki Jimny นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Toyota Alphard Vellfire Noah เรามีครบหมดเลยตอนนี้ เราจะเพิ่มลายเพิ่มลายไปเรื่อยๆ Alphard เราเป็น one price policy แล้ว เราถือว่าเราชัดเจนแล้วสำหรับ Alphard ตัวเบนซิน แล้วกำลังแตกลายไปในเรื่องของ Vellfire ไฮบริดกับ Vellfire เทอร์โบเราจะมีแบบให้เลือกแล้วเป็น one price policy เลย เราต้องการขายแบบว่าคุ้มค่าของลูกค้าที่สุด คุณได้เอาช่องคชั่นเพิ่มอยู่ที่ว่าคุณมาเร็วหรือมาช้า แต่ราคานี้คือเป็นราคาที่ดีที่สุดที่เราทำให้ได้นะฮะ แล้วก็เรื่องเงื่อนไขดอกบงดอกเบี้ยเราทำได้จริงครับ อยากให้คนทุกคนแบบจดจำเราเราอาจจะไม่ใช่โชว์รูมที่มีรถมูลค่าเยอะๆ ไปจอดเรียงกันเยอะๆ แต่เรามีส่งมอบต้องบอกแบบนี้นะครับ แล้ววันนี้เราออกบูธเราได้รับเชิญจากห้างดัง ๆ ห้างชั้นนำในประเทศไทย ที่ให้เราไปออกบูธได้อาทิตย์ละสี่ที่ เราก็กำลังเปิดรับนะฮะห้างร้านต่างๆ ที่ต้องการให้เราไปสร้างสีสันให้กับพวกคุณนะครับ ติดต่อมาได้เลยขอบคุณมากครับที่ให้โอกาสเราแล้วก็เชิญเราไปในแต่ละที่นะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่พาซิโอกาญจนาภิเษกไปบูธแรกนะครับ วันนี้ซึ่งเปิดวันนี้วันแรก สิบหก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับที่พาซิโอแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปที่เวกเกตเรามีนัดลูกค้าเวกเกตขอคุยเรื่องรายละเอียด Porsche Boxster ตอนบ่ายโมงครึ่งที่เวกเกตต่อนะฮะเวกเกตก็จะเปิดจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็จะมียาวไปทั้งเดือนเลยนะเวกเกตเราอยู่ทั้งเดือนเลยขอบคุณเซ็นทรัลเวกเกตมากที่ให้โอกาสโชว์รูมเล็กๆอย่างเราที่มีทุนน้อยๆนะฮะแล้วก็ไปเวกวิวเวกวิวจะอยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเซ็นทรัลเวกวิว สิบเก้า อยู่ถึงวันที่ สิบเก้า เวกวิวนะครับแล้วก็จะไปถ้าทันเวลาก็จะไปเดอะมอลล์เพราะสุดท้ายผมต้องกลับมามาพาซิโอเขาวันนี้เป็นวันแรกแล้วก็มีเพื่อนๆและแฟนคลับต่างๆมานะฮะส่งขนมส่งกำลังใจมาได้นะครับ หรือแวะเวียนมาถ่ายรูปได้นะฮะทักทายได้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเราไปพาซิโอที่แรกก่อนไป อ๋อไลฟ์สดเรียบร้อยแล้วฮะเสียงยังแหบเลยครับวันนี้เรามาในเรื่องของการออกบูธนะฮะของสามร้อย Garage นะครับอันนี้เป็นบูธที่สองครับสวัสดีครับเป็นบูธที่สองนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์มือสองถ้าคลิปนี้ออกไม่รู้ออกก่อนหรือออกทันไม่ทันไม่รู้แต่ก็วันนี้เป็นวันหนึ่งในการทำงานของผมครับก็วันนี้การจัดบูธเนี่ยแหละเราก็จะมีในส่วนของรถซูซูกิจิมมี่เดี๋ยวเรา insert ไปแล้วกันนะจิมมี่เอ่ออัลพาร์ดโนอาแล้วก็ส่วนในของรถ premium used car ครับบูธที่พาซิโอเนี่ยให้โอกาสเราเชิญเรามาครับเรามีในส่วนของรถใหม่นำเข้าแล้วก็รถมือสองมาด้วยก็สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับเรามีในส่วนของ พาซิโอกาญจนาภิเษกเวกวิวเวกเกตแล้วก็เดอะมอลล์ท่าพระครับสะดวกที่ไหนไปที่นั่นแล้วกันไปเดี๋ยวเรามีนัดลูกค้าบ่ายโมงครึ่งนี่จะบ่ายโมงครึ่งแล้วไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับไป ถึงบูธที่สองแล้วครับก็เป็นอีกหนึ่งบูธครับที่ได้รับการตอบรับที่ดีลูกค้าเยอะครับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับแต่จะเชิญช่วงเย็นๆนะฮะวันนี้เป็นวันศุกร์เย็นนี้น่าจะเดือดพอสมควรแล้วก็เสาร์อาทิตย์น่าจะแบบหนาแน่นนะครับก็ในห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับก็ขอบคุณห้างเซ็นทรัลเวสเกตเหมือนกันที่ให้โอกาสเราเรียนเชิญเรามาแล้วเราก็ก็ทำได้ด้วยนะสี่ที่ก็ไม่รู้เหมือนกันพอเขาเชิญปุ๊บเราก็ใส่เลยนะฮะก็เหมือนกันบูธนี้มีความพิเศษเหมือนกันแต่ละที่จะมีความพิเศษไม่เหมือนกันอย่างที่นี้เราเน้นในเรื่องของ รถที่เป็นรถซุปเปอร์คาร์มาด้วยในของที่เป็นส่วนของ Porsche Boxster Boxster T ครับเรามีขายในส่วนของ new car นะราคาแบบเจอจ่ายจบไม่ต้องมานั่ง config รอสองปีสามปีนะครับกับ Boxster T ที่ config มาให้เราแบบแน่นเอียดราคาโปรในงานเพียง หกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะฮะจากเจ็ดสองเก้านะฮะเราจัดให้แล้วก็มี Toyota Noah แล้วก็เอาผ่านนะครับ ก็เราก็ยังบอกย้ำแล้วกันว่าเราก็ยังขายเอาผ่านเวลไฟเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะเอาผ่านนี่เป็นหลักเลยเราทำ one price policy ด้วยแล้วส่วนโนอาเนี่ยเป็นชูโรงของบริษัทสามร้อย Garage เลยที่เราขายรถนำเข้านะครับเราขายเยอะเยอะมากเยอะมากจริงๆนะครับก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนพวกเรานะครับก็เดี๋ยวเราไปกัน บูธต่อไปเซ็นทรัลเวกวิวครับวันนี้ทำงานหนึ่งวันของเราสนุกขนาดไหนไปติดตามกันครับ หมดแรง เจอไปสามบูธครับมันหมดแรงไงว่าขับรถเองด้วยเอารถโหลดรถตอนคืนเสร็จตีตีเสร็จประมาณตีสองยาวเลยถึงบ้านตีสามว่าเมียด่าอีกตอนนี้อยู่เซ็นทรัลเวกวิวครับมานั่งอ่านคอมเมนต์เมื่อกี้มีคอมเมนต์บอกว่า อยากรู้ว่าทำรถเริ่มทำรถมายังไงฮะต้องนึกย้อนไปก่อนว่าเราเนี่ยเกิดมาก็เห็นรถแล้วอ่ะป๋าก็เปลี่ยนรถชิบหายไว้ป่วงแล้วพี่น้องก็ผมเป็นลูกหลงอ่ะ พี่คนโตห่างกับพี่คนโตสิบสองปีเราเกิดมาก็พี่ชายก็ขับรถแล้วเราก็ชอบขับรถเขาเปลี่ยนรถกันเป็นว่าเล่นกันเลยเหมือนพี่น้องก็ขายซื้อป้าก็เปลี่ยนขายอะไรเงี้ยขับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เออรถมันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากในการที่เราจะเรียนรู้มันจำความได้เราก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับรถยนต์แล้วนะผมมารู้ตัวเองว่าชอบอ่านหนังสืออะไรผมชอบวัฏจักรกับ ตลาดรถเพราะผมชอบดูราคารถขายแล้วมันเป็นความฝันว่าอยากจะซื้ออยากจะขายคือไม่ได้ซื้อขายเป็นอาชีพนะแต่กูอยากซื้อมาใช้อยากมาขายรถขับไปขับมาเบื่ออะไรเงี้ยอยากรู้ก็เติบโตมาจนประมาณม สี่ ป๊าเลิกทำรถทัวร์แต่ก่อนเป็นรถทัวร์ให้เช่าแล้วป๊าก็บอกรู้สึกว่าเฮ้ยรถทัวร์มันแบบซบเซาด้วยงั้นขายรถทัวร์บิ๊กล็อตเลยทั้งหมดทั้งบริษัททั้งประกอบการหมดเลยเพื่อมาทำรถยนต์ครับก็เลยมาทำรถยนต์มือสองกับพี่ชายตอนประมาณสักม.ปลายนะม.ปลายนี่คือแบบเริ่มเริ่มทำก่อนที่ป้าจะขายรถทัวร์หมดนะก็เริ่มเริ่มทำแล้วเริ่มจับแล้วเพราะป้ามีป้าเคยทำอู่สีมาก่อน ก็สอนดูรถดูแล้วก็ทำทำทำสะสมประสบการณ์แต่เริ่มทำจริงประมาณสักปีหนึ่งป้าเลิกรถทัวร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วก็เปิดเต็นท์ชื่อว่ารถบ้านบางบอนนะครับก็เริ่มทำมาตอนนั้นก็เราเป็นเหมือนกับฝ่าย marketing อะลงขายตลาดรถ ไทย second hand เนี่ยรู้อายุเลยไทย second hand พันทิปสนุกอะไรพวกเนี้ยก็ลงขายรถไปเป็นเว็บเว็บบอร์ดนะครับก็ชื่อทุกนั้นก็ได้มาจากเว็บบอร์ดแหละแชมป์สามร้อยก็ชื่อ login แหละถ้าจับหูอยากโตมีครอบครัวก็เลยมาเปิดสามร้อย Garage ได้ประมาณสักแปดปี นะฮะก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เราเคยทำมาก่อนนะฮะได้ลองผิดลองถูกตอนนั้นก็เลยมาลองทำกับเราเองก็เลยกล้าลองกล้าทำนะครับจนถึงวันนี้เราก็ได้โอกาสที่ดีทำโบเอ่อสามร้อย Garage จนมีคนติดตามแล้วก็เออมีโอกาสได้ทำรถใหม่ได้รับโอกาสดีๆจากซาโจ้ครับไปแบบไม่มีเงิน ไม่มีเงินไปแต่แบบใจล้วนๆไปแบบมีแค่ค่าตั๋วค่าที่พักอะ แล้วไปไม่รู้จะเจออะไรก็เลยได้ทำรถใหม่ขึ้นมาแต่โชคดีที่เราสะสมประสบการณ์ในเรื่องของลูกค้าที่ไว้ใจให้เราขายรถยนต์ใหม่ให้กับเขาหารถยนต์ใหม่ให้กับเขาและตัวเองก็เล่นเองใช้เองด้วยก็ทำให้เราเติบโตขึ้นมาถึงวันนี้นะฮะก็ขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุนแล้วกันเดี๋ยวเราพักสักแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปที่เดอะมอลล์ท่าพระกันครับไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ มาถึงบูธที่สี่แล้วครับวันนี้ บูธนี้เป็นบูธที่คนเยอะที่สุดครับเดอะมอลล์ท่าพระขอบคุณ เดอะมอลล์นะที่เชิญเรามาเพราะว่า target ลูกค้าเนี่ยทานข้าวพอดีนะฮะก็มีนัด test drive มีอะไรอย่างนี้นะครับก็ขอบคุณครับ ก็เลยรีบเข้ามาดูบูธที่นี่นะครับอ่ะเหมือนเดิมที่นี่ก็มีเอาผาดเวลไฟแหละเรามุ่งเน้นในเรื่องของเอาผาดเวลไฟนะครับก็ อยากจะ support เราก็แวะเวียนมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปในบูธพาซิโอตอนนี้เดี๋ยวขอไลฟ์สดไปอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวรีบกลับไปเพราะเรามีลูกค้านัดที่พาซิโอเมื่อกี้นะฮะ วิ่งวันนี้วิ่งมาห้าหกที่นะฮะก็โอเคเดี๋ยวเจอกันครับโทรศัพท์เข้าแล้ว อ่ะก็เสร็จเรียบร้อยไลฟ์สดอะไรครบหมดแล้ว วันนี้ one day กับแชมป์สามร้อยนะฮะวุ่นขนาดไหนครับสี่ที่ออกบูธครั้งแรกในชีวิตสี่ สี่ที่นะ สี่ที่ในชีวิต รวมโชว์รูมด้วยห้าที่วันนี้ไลฟ์ห้ารอบแต่ไลฟ์อาจจะแบบไม่ได้หนักหน่วงอะไรมากเพราะว่ารถมันก็จะซ้ำๆซ้ำๆกันนะครับยังไงก็ฝากสามร้อย Garage ไว้ด้วยตอนนี้เราเต็มตัวแล้วแหละรถยนต์นำเข้า New Car Import by สามร้อย Garage นะฮะ เราเป็นเป็น specialist เกี่ยวกับ Toyota Alphard แล้วก็ Vellfire แล้วก็ Noah นะครับเป็นผมว่าผมทำ One Price Policy คนแรกของประเทศก็มุ่งเน้นว่าเราอยากจะ เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะใช้รถตู้ Alphard Vellfire เลือกให้เราเป็นคนดูแลนะครับส่วน Noah ก็ทำให้เห็นแล้วว่าเราได้รับผลตอบรับจากลูกค้าหลายๆท่านที่ให้โอกาสเราดูแลในเรื่องของ Toyota Noah นะครับยังไงฝากไว้หน่อยนะครับขอโอกาสเล็กๆให้กับโชว์รูมเล็กๆจากสามร้อย Garage ได้ดูแลรถคันใหม่ของคุณไม่ว่าจะเป็นรถ premium used car แล้วก็ Import Car นะฮะก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีแล้วกันครับว่าผมจะไปไหนทำอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าฝากกันติดตามแล้วกันครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามนะฮะว่า One Day with แชมป์สามร้อย ในการที่เราทำรถนำเข้าหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยนต์มือสองเป็นยังไงนะครับวันนี้วิ่งวุ่นเลยนะจ๊ะยังไงก็ขอบคุณด้วยเดี๋ยวเราจะไปยืนบูธที่พาซิโอต่อครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะฮะขอบคุณแฟนคลับที่ยังดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กด subscribe ช่อง YouTube ด้วยเป็นกำลังใจให้สามร้อย Garage แฮชแท็ก เอฟ ซี สามร้อยเป็นกำลังใจด้วยแต่ถ้าอยากได้กำลังใจดีๆส่งกำลังเงินมาให้เราครับเราจะได้มีกำลังใจครับ บ๊ายบาย